รัฐบาลชุดนี้นะตั้งแต่วนันไหนประยุทธ์ขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่รวมถึงการรัฐประหารด้วยจนมาถึงรัฐบาลเลือกตั้งด้วยเนี่ยนะฮะเวลาพูดเรื่องน้ําเนี่ยเราไม่พูดแค่ว่าน้ําท่วมหรือไม่พูดหรือว่าน้ําแ้งมีน้ําท่วมน้ําแล้งการจัดหาน้ําเพื่ออุปโภคบริโภคน้คําดิบน้ําอะไรต่างๆมันผูกโยงเป็นเรื่องเดียวกันะนะฮะแล้วงานนี้อย่างที่บอกไปว่าเขาทํามา หลายปี8ปีที่ผ่านมาเนี่ยทำงานนี้มาตลอดนะกับเรื่องบริหารจัดการน้ำแล้วทำอย่างเป็นระบบด้วยและการที่บอกว่าเดี๋ยวเอารายงานอันนี้ไปแล้วท่านทำเนี่ยคือคือมันมัน,ม,นมันช้าเกินไปแล้วะค,ค่ะ ถ้าหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นสทนชหรือรอต่างเนี่ยนะ<ฆ>เขาไม่มีข้อมูลในมือในปัตนี้เรียบร้อยไปแล้วเรียบร้อยไปแล้วค่ะกับสถานการณ์แต่ว่าเรื่องน้ําท่วมที่เราเห็นเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องปกติที่<ฆ>เกิดขึ้นนะคะฝนมันตกลงมาอย่างที่ท่านบอกคุณอรุณีบอกว่าเราคุมธรรมชาติไม่ได้<อ>แต่เราจัดการกับน้ําได้นะคะว่าเราจะมีแผนในการบริหารจัดการอย่างไรยันมีวิทีอาตัวจริงๆตัวนี้ไม่ใช่วิทีอาใหม่นะ<ฆ>เป็นวิทีอาที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วอายุอานามันมันคือหนึ่งปี แล้วแต่เป็นการบ่งบอกถึงผลที่เกิดขึ้นจากแผนบริหารจัดการน้ำ20ปีภายใต้พลรัฐบาลพลเอเปียวจันโอชาว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำอะไรไปแล้วบ้างแล้วมันได้ผลอะไรตรงไหนคือเซิร์ชใน Google ก็เจอ,อลองมาให้ดูกันสั้นๆค่ะลองดูค่ะ นับตั้งแต่แผนแม่บทน้ำ20ปีและกฎหมายน้ำมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการรัฐบาลได้บริหารจัดการน้ำภาพรวมของประเทศอย่างมีเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นระบบโดยขับเคลื่อนแผนงานโครงการผ่านคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือกนชคณะกรรมการลุ่มน้ำและคณะลุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดจากผลการดำเนินงานตั้งแต่ปี2561ถึงปัจจุบันพบว่ามีแหล่งเก็บกักน้ำเพิ่มกว่า1,100ล้านลูกบาศก์เมตรทั้งการเติมน้ำผิวดินและน้ำใต้ดิน ส่งผลให้ประชาชนได้รับประโยชน์2ล้าน2 7หมื่นครัวเรือนและยังคงเร่งเดินหน้าตามเป้าหมายการพัฒนาแหล่งน้ำทั้งหมดอย่างต่อเนื่องซึ่งประชาชนสามารถติดตามแผนงานโครงการด้านน้ำของรัฐบาลได้ทันทีโดยมีโครงการใหม่ๆที่เป็นนวัตกรรมคือการเติมน้ำใต้ดินน้ำบาดาลในเกษตรแปลงใหญ่ทำให้ประชาชนมีน้ำใช้อย่างมั่นคงมากขึ้นนอกจากนี้ยังร่วมมือกับภาคเอกชนในการดึงน้ำจากขุมเหมืองมาใช้ในการแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำ พร้อมทำมาตรการสูบน้ําย้อนกลับเข้าไปเติมในอ่างเก็บน้ําที่ยังมีน้ําน้อยตลอดฤดูฝนนี้ตามข้อสั่งการของพลเอกประวิทรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีอย่างต่อเนื่องด้วยที่สําคัญยังเร่งพื้นฟูแหล่งน้ําธรรมชาติขนาดใหญ่สำรวจแหล่งน้ําขนาดเล็กหรือแหล่งน้ําธรรมชาติที่ยังไม่สามารถระบุผู้รับผิดชอบได้เพื่อให้การบริหารจัดการน้ําครอบคลุมทั่วถึงโดยสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทรชได้รวมกับทุกหนงานกำหนดเจ้าภาพ ทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนโครงการขนาดเล็กหรือพัฒนาแหล่งน้ําชุมชนร่วมกับหน่วยงานสนับสนุนอาทิมูลนิธิอุทกภัณฑ์มูลนิธิปิดทองหลังพระหรือภาคเอกชนที่เข้ามาร่วมโดยผ่านกลไกลของ B.O.I. ซึ่งต่อไปจะต้องขับเคลื่อนผ่านกลไกลของคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้านําจังหวัดเพื่อลดความซ้ําซ้อนและครอบคลุมทุกชุมชนมากขึ้นรวมถึงบูรณาการขั่นข้อมูลน,น้ําจากทุกหน่วยงาน ภายใต้กองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกออชเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำทั้งในฤดูฝนและฤดูแลง้งที่เห็นผลชัดเจนในช่วง3าปีที่ผ่านมาพบว่าความเสียหายจากภัยทงน้ำลดลงเช่นปี2563ับ2564ไม่มีการประกาศพื้นที่ประสบภัยแล้งเลยขณะที่มูลค่าความเสียหายจากอุทกภัยลดลงสามารถป้องกันพื้นที่เศรษฐกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยในปี2562เสียหายเพียง94ล้านบาท ซึ่งต่ับที่สุดในรอบ9ปีด้วยอย่างไรก็ตามเพื่อให้การจัดการน้ำมีความมั่นคงยิ่งขึ้นรัฐบาลยังได้เร่งพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ตามที่กนชให้ความเห็นชอบแล้ว38โครงการรวมถึงแผนงานโครงการสำคัญและโครงการพระราชดำริที่ต้องขับเคลื่อนภายในปี2566อีก526โครงการซึ่งจะมีการติดตามเร่งรัดให้เป็นไปตามแผนเพื่อให้ทรัพยากรน,น้ำของประเทศเกิดความมั่นคง และเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนโดยเร็วครับนี่เป็นเพียงข้อมูลส่วนหนึ่งที่เห็นว่าเขาทำอะไรและการที่จะบอกสำเร็จไม่สำเร็จเนี่ยใครก็พูดได้แต่มันมีตัวเลขเป็นตัวชี้วัดที่บอกว่าภัยที่ความเดือดร้อนที่เกิดจากน้ำท่วมเนี่ยนะครับมันลดน้อยลงก็จะมีตัวเลขมาแต่ละปีเคยท่วมเท่านี้ วหมือนที่วันก่อนเราเอาข้อมูลของคิสตามาให้เห็นเนี่ยนะครับว่าปี54ท่วมกี่ล้านไร่ปีนี้ท,ท่วมกี่ล้านไร่น้อยกว่าปี543สามเท่าตัวแบบนี้คือเวลาพูดมันต้องพูดกันด้วยแบบนี้นะครับในระดับบริหารต้องเอาข้อมูลมาโชว์มันจะบอกว่าเอาเอาแน่คุณทับตามผมนะแล้วน้ำไม่ท่วมเลย <c oughs> ไม่รู้ข้างในเขียนอะไรไว้บ้างกันไม่รู้ก็นั่นน่ะสิแล้วพอยิ่งบอกว่าทําตามผมแล้วน้ำไม่ท่วมเนี่ยคนก็เลยยิ่งนึกไปถึงว่าตอนปี54อ่ะว่า จริงเหรอเพราะว่าปี54ถ้าค้นข่าวใน Google เนี่ยท่านก็มีหลายหลายข่าวเหมือนกันนะยิ่งถ้าในง่าตัวบุคคลนะท่านบอดประสบเนี่ยนะคนก็ติดตาตรึงใจนะครับเพราะท่านมีบทบาทสูงเป็นเป็นประธานอะไรนะตอนนั้นชื่อสปพสปพจำได้เลยนหน่วยงานบริหารเกี่ยวกับเรื่องน้าท่วมตอนนั้นน่ะสปพใช่ไหมที่ย้ายศูนไปที่ดอนเมืองเนี่ยนะและแฟนรายการเราเนี่ยคุณนิตทิยานะ กู Google, มี Google เป็นเพื่อน <c oughs> นึกอะไรขึ้นมาปุ๊บเข้า Google เลยอย่างที่ลุงตู่บอกไงออลุงตูต่แนะนำนึกอะไรไม่ออกเข้าไปหาในกูเกิลปรากฏว่าพิมพ์ชื่อคุณปอดประสบขึ้นมาเนี่ยนะครับผลงานในอนดีตโดยเฉพาะเรื่องน้ำท่วมันก็ขึ้นมาเลยนะฮะ <c oughs>